สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันนี้เรามาแห่งาน นี่วันนี้นะคะพี่ขวัญของเรานะครับ อาจจะทำอะไรไม่ถูกทำตัวไม่ถูก เพราะว่ามีควาน สองคนนะคะ
กาสาพุทธโลพุทธลังอธิตามิ ตาติยัมปิ พุทธลังอธิตามิ
เออ ตอนนี้คือพี่นาคขอขมาช้างนะคะ ขอขมาช้าง เครื่องเสียงก็ยังไม่ปิดนะคะ <laughs> ตอนนี้ตรงนี้ต้องระงับเสียงเพลง เพราะว่าเนี่ยค่ะเอา <laughs> ควานใหม่ครับควานใหม่ต้องลงวิชากันหน่อยนิดนึง นิดนึงนิดนึง วันนี้ใหม่ทั้งคู่นะครับโบโบก็ควานใหม่ พี่ขวัญก็ควานใหม่ อันนี้ควานเก่าเก็บนะคะนี่ สายตายังแบบ เอาไม่เพื่อน วันนี้คุณปู่จะเป็น อาจารย์ในพิธีนะคะ
ครับ ก็ต่อไปนี้นะครับก็จะให้พ่อนาคนะครับได้กล่าวคำขอขมา
เดี๋ยว อันนั้นว่าเราค่อยบิ๊กบิ๊กดูนะมึง
นะครับก่อนที่ขึ้น
เอาเรา
คชสารเนาะพญาคชสารก็คือสร้างเนาะ นะครับฉะนั้นก็ขอให้เตรียมนะครับก็มีเหล้าขวดหนึ่งขันห้า
เนี่ยให้เพิ่นยกนี่แหละ
เงิน12 บาทแล้วก็ เอามีน้ำสมบอเอามาใส่น้ำ นาคตั้งจิตอธิษฐานเนาะตั้งใจให้ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับก็ตั้งจิตตั้งใจ นะครับเพื่อที่จะได้
นี่เราจะถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังก่อนนะคะ
ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับ พ่อนาคแล้วก็พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพแล้วก็ญาติพี่น้องเนาะ
บุญก็ชิดพี่ขวัญเหลือเกินนะคะบุญ
เดี๋ยวอันให้พี่นาคยกขันนั่นละครับ ตอนยกเหล่าน้ำแล้วก็ ใส่น้ำอัดลมเพิ่น เอามาใส่นะครับ เพิ่นมีไม้อีกอันหนึ่งบอให้พ่อนาคเพิ่น ได้ตั้งนะโมเพื่อที่จะให้
เป็นพี่นาคของเรานะคะวันนี้นาคส
ทั้ง16ชั้นฟ้าทั้ง 15ชั้นดินทั้ง14ชั้นบาดาลนะครับ
องคนนะคะ
ได้ยินได้ ร่วมอนุโมทนา หาย <laughs> ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่นาคพร้อมกับเจ้าภาพนะครับมีไม่อีกบอ ถ้ามีเอามาให้พี่นาคเนาะ
มีอยู่กำลังไป
นี่กำลังไป
<laughs> เอามาให้พ่อนาคนะครับเอามาให้พ่อนาค ตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วหรือยังครับ
โล
สร้างอีกเสื้อหนึ่งผมโทรไปอยู่จักเขาไปพักอยู่ใส่บุนี่ อ๋อครับเดี๋ยวก็
อันนี้เขาก็เฮ็ดพิธีเลย
เจ้าภาพนี่เสียให้นาคขึ้น เชือกละ องค์หรือว่า สองเลยครับ อ๋อได้ครับคันจังสันกาที่ได้ เป็นการขอขมาเนาะเป็นการขออโหสิกรรมนะครับ ครับใส่ไม้มาแล้วพี่นาคตั้งอานะโมสาม ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อ พร้อมแล้วก็ตั้งเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขยับเจ้าแน่เยอะ ไอ้ติดอะกี้
ขุนชโลขุนชลัง
คุณจลัง
อาทิธามิ ทุติยัมปี
อันนี้คือเริ่มใหม่นะคะ
ขุนชโลขุนชลัง
เจโลกุญจลัง
อาทิธามิ
อาทิธามิ
ตติยัมปี
ตาติยามเป
ขุนชโลขุนชลัง
กุญจลัง
อาทิธามิ
อาทิธามิ
สาธุ ครับ
เสื้ออันนี้ก็ล้อหนึ่ง พาเนื้อนะ
ต่อไปก็ มีมองขึ้นบ่เนาะมองไหนเนาะบัดนี้เนาะ มีรถขั้นใดพอที่จะขึ้นได้เนาะ
เดี๋ยวรอหาที่ขึ้นก่อนนะคะ อ่ะตอนนี้พี่นาก็ขึ้นแล้วนะคะ โอ้
เหยียบเท้ารถเด้อ เหยียบเท้าเลย ล้างเท้าแล้ว คนที่ถือสัพพทนเดี๋ยว คนที่ถือสัพพทนอยู่ข้างหลัง
วันนี้ก็ช่วงแรกก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะทุกท่าน
เอาหมอนน้อยมาให้พี่นาคห้องแขนแน่สองใบ
อ๋อกล้วยมาลัยนะคะ ตอนนี้พลายงามยังไม่มานะคะทุกท่าน ก็บอบอ พี่ขวัญมาแล้วเหลือพลายงามค่ะยังไม่มา เดี๋ยวก็จะต้องนี่จ้ะ โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรวุ่นวายพอสมควรนะคะ ดูอ่ะ เด็กๆ FC บอบอเอ้ย ควานวันนี้ไม่รู้จะเต้นออกหรือเปล่านะคะ จักรยานผู้ใดอีก <laughs>
ให้ตัวหนึ่งไปใส่เข้าไป
FC เจ้าจะคือว่าไปตามเหรอพ่อใหญ่นี่
เคยนำไฟผม
เนาะ ฮะ ตัดก็ว่า FC บ่ไปนำ FC มาพอเถื่อนี่
พอก่อน แล้วค่อยกินอ้อยทีหลัง
นะคะดูชุดพี่ขวัญก่อนนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ฝีมือเจ้าโบโบนี่ ฝีมือโบโบจัดการเลยนะนี่โอ้โหใครจะรับผิดชอบเนี่ย ถอดรองเท้าไว้น้ำจ้ะ เออ ถอดรองเท้าไว้เลยจ้ะเออสุดข่อยสิขาด เบิ่งสายไฟน้ำเด้อ เจ้า ต้องเบิ่งสายไฟน้ำเด้อ โอ้โหดูครับโปรยทานก็เยอะนะคะทุกท่าน เอา วุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะคะ รถแห่ก็ จอดรอด้านหน้าแล้วนะคะทุกท่าน อย่าฝ่าพากันเล่นสร้าง โอ้โหดูครับ เอ้ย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 เด็กหน่อยไหมหัวเจ้าไหม ดูเอาเจ้าเบิ้งแน่นั่นไหม ออกมานี่อย่าพากันหลอดแบบนี้เด้อ เจ้าขันสร้างเหยียบเจ้ามาเจ้าคุ้มคาบอคอยถามแน่เถอะ เจ้าย่านเจ้าบ่ย่านแน่ตี ย่านอยู่เจ้าคือแลนไปใส่ขาสร้าง
เอาเดี๋ยว
โอ้ยข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้หวงเก็บดอกแต่ว่าให้มันเบิ่งสถานการณ์น้ำจ้า
ดึงไปตรงคนแม่อย่าดึงมาอย่างนั้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบุญเบิ่งแต่ละคน
ดึงออกไกลๆสั่นพอ
มันเฮียแต่ตะกี้เพิ่นบ่ได้โยน เออ
เอา นั่นเก็บเอา
ข่อยว่าแต่เด็กน้อยดื้อแล้วผู้เฒ่าดื้อก็เด็กน้อยด้วยเนี่ย
เล่นเขาไต่
เออเอาว่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยสั่งเหยียบมือเด้อล่ะเอ้ย โอ้โหไม่กลัวเลยค่ะทุกท่าน แม่ จะบอกใครก็บอกไม่ทันนะคะ เป็นอะไรที่วุ่นวายมากนะคะ ที่สุดของที่สุด ดูดูดูอ่ะดูอ่ะโอ้โห เหนื่อย แล้วมันไม่เป็นอะไรมันก็ดีไปค่ะแต่เราเนาะ เพราะว่าวันนี้ที่อะไรคือคุณปู่นะคุณปู่เป็นควานนะคะทุกท่าน <laughs> พลายสอนอยู่ด้านล่างนะคะ โอ้แค่เริ่มต้นก็วุ่นวายแล้วค่ะ ยังไม่ได้แบบเริ่มขบวนเลยนะนั่นไงคือยังไม่ออกจากบ้านเจ้าภาพก็คือ
โอ้เด็กหน่อยเด็กหน่อยไม่ยิงแม่อยู่ขาผมพอดีแม่นุก
แม่นผู้เฒ่ามันพาไปเด้ ยายตะกี้เห็นบ่
อยู่พอดีพอดีกับขาเลยอ่ะ
เฮาก็เลยไปถามว่าเจ้าบ่ย่าน
ไปไปไปโอ้ย
บ่ย่านสร้างบ่ย่านเอาย่านเจ้าขึ้นแลนใส่ขาสร้าง อาบุญ เพราะว่าควานวันนี้นะครับคุณปู่นะคะเนี่ยเราจะเก็บคลิปบรรยากาศเพราะว่าพลายสอนก็ต้อง ดูทั้งสองเชือกเลย ทั้งบอบอแล้วก็ พี่ขวัญนะครับสมน้ำหน้าแม่ราชินี ตอนนี้แบบว่าแอลกอฮอล์มันกำลังจะริซึมออกมานะคะ มันก็เลยจะเหนื่อยเหนื่อย สมควรอยู่นะคะ ทำตัวเอง
นี่
พลายงามกำลังมานะคะน้อง โอ้ยเพิ่นกับข้าแต่ถ่ายคลิปเพิ่นอยู่ ฮะ ถ้าคุณเพิ่นกับข้าแต่ถ่ายคลิปอยู่ติ สูเขาข้าแต่ถ่ายคลิปเพิ่นอยู่บ่ก็บ่มาบ่เถื่อ ตัวนั้นใหญ่กว่า